นิวทีวี ร่วมกับ บริษัทมิราเคิลครีเอชั่นจำกัด เสนอ หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทีวีทั้งดีทั้งสนุกโดย ดาวคอฟฟี่ กาแฟดีจากที่ราบสูงโบลเว่น Star Infinity Cosme Drink ครบ สาม คุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า มหกรรมมีใช้ตอนแก่ด้วย แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการหมอเงินหมอความ
รายการที่ทำให้คนไทยอ่านออกเขียนได้ทั้งเรื่องเงินและเรื่องความ โอ้โห
ผมรัชพลเหล่าวันนี้นะครับหมอเงิน
ครับ ส่วนผมเฉลิมชัยสิรินันทวิทยานะครับเป็นผู้ช่วยหมอเงินครับ
อีกทีที่พูดพูดชัดๆ
เฉลิมชัยสิรินันทวิทยาผู้ช่วยหมอเงินครับ
อ๋อมีคนก็ถามมา
รัวไปหน่อยฮะ
ว่า ชายที่เหมือนข้าวต้มมัดคนนี้คือใคร
แม่
อ๋อ
ให้เหมือนเทพบุตรหน่อยก็ได้
ผู้ช่วยพยาบาลของเรา
เออนะครับก็มาแทนอาจารย์วันชัยในยามที่แกส่งเสียงผ่านยาผ่านอะไรมานะ
ครับ โฟนอินมาโฟนอินมา
โฟนอินมาเออนะครับ
เพราะตอนนี้ติดภารกิจสปช
ใช่ใช่
ประชุมคร่ำเคร่งร่างนี่แหละกฎระเบียบแห่งชาติเนี่ยรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ
เออ ครับผม
อ้าวก็ยังเขียนขอหนังสือกันมาได้ตอนนี้รู้สึกรายการเราฮิตมาก
เออ
เข้ามาขอหนังสือกันเยอะมากเลยนะครับผมจัดเตรียมไว้แล้ว
ครับผม
ที่มีสี่เล่มเนี่ยนะฮะ
เออ
อย่างละร้อยเล่ม
แน่
ถ้าหมดร้อยก็หมดฮะ
ครับผม
อย่างละร้อยเล่มนะฮะก็คือสมุดพกเศรษฐีสิบเอ็ดชีวิต
เออ ครับ
เออสิบเอ็ดอะไรสิบเอ็ดแนวคิดเปลี่ยนชีวิตการลงทุนอ่า
เป็นแนวคิดเปลี่ยนชีวิตการลงทุนเอาไปเลย
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟนะฮะแล้วก็เรื่องของกองทุนรวม
เออแจกให้ ใช่แล้วนะฮะ
หมดล็อตนี้ไปเดี๋ยวมีล็อตหน้ามีจะให้อีกเล่มหนึ่ง
ครับผมอะไรอ่ะยังไม่บอก
อ่า ไปเปิดกรุสมบัติมาเดี๋ยวจะเอามาฝาก
อันแน่นะครับนี่คุณผู้ชมรีบรีบเขียนเข้ามานะไม่ว่าจะทาง Facebook นะครับแล้วก็ Facebook นี่หมอเงินหมอความ
หมอเงินหมอความก็ก็ไม่ใช่เขียนมาอย่างเดียวขออย่างเดียวกดไลค์เป็นแฟนเพจด้วย
นะครับตรงตัว เออ เออแชร์เชอรายการคนบอกว่าดีจังเลย
อ่า
นะเราก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆแบบว่ามีความรู้อะไรด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่กดไลค์กดแชร์อยากเขียนจดหมายมาหา
ใช่ เขียนจดหมายน้อยมา
นี่เลยครับคุณผู้ชมใต้ที่อยู่ตรงนี้แหละครับสถานีโทรทัศน์นิวทีวีครับแล้ววงเล็บด้วยนะรายการหมอเงินหมอความครับเออจะมาถึงเราเลย
ครับ เมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงความฝันของมนุษย์เงินเดือนหรือคนรุ่นใหม่นิวเจนทั้งหลายที่อยากมีรถ
เออ อืม
ป้ายแดงเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้มีมอเตอร์เอ็กซ์โปไป
ใช่ โอ้
โอ้โหคนเข้ามากันเยอะแยะมากมาย
เออ
มีคำถามตามมาอุตลุด ไปหมดเดี๋ยววันนี้มาเคลียร์กันเรื่องรถต่ออีกสักวันหนึ่ง
ตีแล้ว
ทั้งเรื่องในแง่การบริหารเงิน
ครับ
ทั้งในแง่ของคดีความก็มีนะที่ถามถามเข้ามาเนี่ย
เออ อ่าเรื่องรถนี่คดีความเยอะ
อืม
ผมขอบอกเลยจริงๆเพราะว่าราคารถมันลดลงมาแล้วมันจะมีคดีอะไรที่มันแปลกๆตลอดเวลาครับคุณผู้ชมครับ
อืม เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
เออ
หมอเงินหมอความ